โอ้โห นี่นะครับน้องเจมส์นะครับ น้องเจมส์บินมัสแตงนะครับของ CY นะครับวางเครื่อง DLA 116 I2 นะครับ 116 I2 ครับผม เป็นสูบเรียงนะครับผมว่าน่าจะลำเดียวในไทยด้วยนะครับ โอ้โหก็ขึ้นง่ายมากเลยนะครับ น้องเจมส์ก็บินได้ทั้ง pattern นะครับ 3D นะครับแล้วก็นี่ล่าสุดก็คือเป็นสเกลนะครับ เสียงค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะว่ามันเป็นสูบเรียงนะครับ2คาบูนะครับ โอ้โห โอ้โหน่ากลัว กำลังเหลือเยอะนะครับเครื่อง2สูบเรียง2จังหวะนะครับจะไม่เหมือนเครื่อง4จังหวะนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ระบบ cooling สำคัญนะครับสูบหน้าสูบหลังนะครับ โอ้ บอกแล้วนะครับวันนี้นักบินน้องๆแต่ละคนนะครับ สุดๆกันทุกคนนะครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอานี่ลำไม่เล็กนะครับสุดยอดนะครับ งง โอ้โห โอ้โห โอ้พอยโลนะครับกับมัสแตงนะครับ สุดยอดนะครับ แล้วไม่ได้แบบว่า four point roll แบบ ขอไปทีด้วยนะครับก็คือ four point roll แบบมีจังหวะนะครับ อย่างที่บอกนะครับน้องเจมส์ก็เป็นมือบิน pattern นะครับ เหมือนน้องมอสนะครับ one roll นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับน้องเจมส์นะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็น invert นะครับ ฉีกกฎของเครื่องบินวาเบิร์ดเลยนะครับ invert มาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ ใครไม่ถ่ายคลิปโอ้โหผมดีใจที่ได้ถ่ายเลยนะครับไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ สุดยอดครับ เครื่อง100เกือบ120 ซีซีนะครับลำไม่เล็กนะครับลำใหญ่มากนะครับ นี่เปิดแฟบนะครับผมว่าน่าจะเป็นสโลว์นะครับ โอ้โห เป็นที่มือนักบินจริงๆนะครับที่สามารถที่จะ พุชเครื่องบินได้แบบนี้นะครับ โอ้โหนี่เกือบ idle นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงนะครับ ผมยังตื่นเต้นเลยนะครับ โอ้โห เร็วนะครับไม่ใช่ช้านะครับมัดแตงนะครับเครื่องบินรบนะครับ เร็วจริงนะครับ โอ้โหสุดยอดครับลำนี้ ประทับใจอีกแล้วนะครับวันนี้ดีใจโอ้โหแต่ละลำโหดๆทั้งนั้นนะครับ อินเวิร์ดมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหเฮ้ยคราวนี้ช้าครับ โอ้โห อันนี้จะ landing นะครับผมจะลุ้นตอน landing อีกทีนะครับ โอ้โหน้องเจมส์ใช้ได้ครับ โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องถามน้องเจมส์นะครับ น้องเจมส์อย่าเพิ่งดับนะครับ อย่าเพิ่งดับนะครับ นี่นะครับ116 i2 นะครับ มัดแตงนะครับ โอเคครับดับได้เลยครับ เดี๋ยวครับอย่าพึ่งครับถามก่อนครับน้องเจมส์ครับพี่มีข้อสงสัยครับมี X-Pro ไหมครับลำนี้
มีครับลบประมาณ-30ได้ครับ
เหรอครับแล้วตอน invert เมื่อกี้มาเราเขาเรียกว่าเรากัน down เยอะไหมครับ
นิดเดียวครับ
นิดเดียวเลยเหรอแล้ว four point roll ก็
ครับไม่เยอะ
knife edge ก็คือ rudder ไม่เยอะ
ครับ rudder ไม่เยอะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เห็นน้องเจมส์บินครั้งแรกที่สีกันเนาะแต่ครั้งนี้ประทับใจมากเลยครับ
<laughs>
สุดยอดครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
<laughs>
ดูนะครับลำมันไม่เล็กนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เดี๋ยวพี่ผมขอจับหัวก่อนนะมันร้อนหรือเปล่าครับ ผมขอดมหน่อยครับ
โอ้โห
ต้องดมครับ โอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับบอกเลยครับระบบสูบเรียงต้องระบายความร้อนที่ดีนะครับเพราะว่าสูบหน้าสูบหลัง
เครื่องเพราะนะ เครื่องเพราะมาก
ผม เห็นแล้วสุดยอดครับบินไม่ได้ง่ายนะครับโอ้โหจานฟุกว่าไงครับ 3D จะแพ้นะครับโอ้โห